สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเข้าสู่บทที่ 2 เรื่องเศษส่วนนะคะ จะเป็นเรื่องที่ 2 ของวันนี้ นั่นก็คือเรื่องของ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ เริ่มจากอะไร จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะ คือนักเรียนจะสามารถอธิบายหลักการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละได้ โดยใช้ความรู้เรื่องของคอรนอนักเรียนสามารถเรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะ อ่ะไป การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละมีหลักการยังไงบ้างไปดูกัน ข้อแรกนั่นก็คือใช้วิธีเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันถูกไหมอ่ะข้อที่ 2 ก็คือเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่แล้วก็เรียงลำดับจากมากไปน้อย ข้อที่ 3 คือใช้วิธีเปรียบเทียบโดยใช้เกณฑ์1ส่วน2เป็นเกณฑ์ ก็คือนักเรียนสามารถใช้วิธีไหนก็ได้ อ่ะโดยที่แต่ละข้อเนี่ย1ข้อสามารถทำได้หลายวิธีก็ได้เหมือนกัน มาดูตัวอย่างข้อแรก เรียงลำดับ6ส่วน15เศษ3ส่วน5เศษ5ส่วน6เศษ4ส่วน3จากมากไปน้อยอ่ะทีนี้นักเรียนก็ดูว่า อ่ะในเนี้ยมีอะไรถ้า6ส่วน15จะเห็นว่าอะไรทุกตัวเนี่ยอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวเศษมันเป็นไงตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วนเพราะฉะนั้นถ้าหารออกมาแล้วอ่ะ ค่ามันจะไม่ถึง1ถูกไหมแต่ว่าตัวเนี้ยตัวอะไรตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วนนั่นแปลว่าเวลาหารแล้ว3 1 3แสดงมันต้องได้1กว่าๆถูกไหมดังนั้นตัวนี้ก็คือตัวที่มากที่สุด อ่ะต่อไปเราก็เปรียบเทียบ3ตัวที่เหลือทำยังไงล่ะหาคอรนอ คอรนอของ5 6 15ก็จะได้เท่ากับ30อ่ะพอได้30ปุ๊บเราก็ไปทำตัวส่วนเท่ากันเริ่มจาก6ส่วน15ก่อน15ทำให้เป็น30ก็ต้องคูณกับอะไร คูณด้วย2ส่วน2ถูกไหม ต่อไป5ส่วน6ทำ6ให้เป็น30ก็คือ6คูณกับ5ส่วน5ก็จะได้30ตัวสุดท้ายก็คือแม่3ส่วน5ก็ต้องคูณด้วย6ส่วน6ถึงจะได้30ดังนั้นเมื่อเรียงลำดับเนี่ย เราก็3ตัวนี้มาเรียงกันเราก็จะได้ว่า คำตอบคืออะไร คำตอบก็คือ4ส่วน3 5ส่วน6 3ส่วน5 6ส่วน15ไปข้อต่อไปเรียงลำดับ1เศษ1ส่วน5 2ส่วน3 5ส่วน6และ1เศษ3ส่วน10อันดับแรกเลยคือเราก็ต้องดูอะไรก่อน ดูเหมือนเดิมเลย2กับ5เนี่ยเป็นไงมันน้อยกว่าถูกไหมดังนั้นเราก็จะต้องอะไร ดู2ตัวเนี้ยแสดงว่าอันนี้1กว่าแน่นอนมันก็ต้องมากกว่าถูกไหม เราก็ลองมาเขียนเป็น เศษเกินก็ได้ข้อนี้เราทำเป็นเศษเกิน ทำเศษเกินทั้งทำยังไงก็คือเอา5คูณ1บวก1 5คูณ1ได้5บวก1ก็เป็น6แล้วก็เป็น6ส่วน5อันนี้ก็เหมือนกัน10คูณ1ได้10บวกอีก3ก็เป็น13ส่วน10แล้วทำยังไงล่ะก็เอามาเขียนหาคอรนอเหมือนเดิม3 5 6 10เราก็หาไปเรื่อยๆจนเราได้ว่าอะไรคอรนอคือ30หนูก็ทำที่เหลือเนี่ยให้เป็นตัวส่วน30อย่างเช่นถ้า6ส่วน5ใช่ไหมก็ไปดูว่า5คูณอะไรได้30มันก็คือ6เวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนก็เลยได้ออกมาเป็น36ส่วน30ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอได้เสร็จปุ๊บเราก็มาเรียงกันว่า จากมากไปน้อยเนี่ยตัวเนี้ยตัวส่วนมันเท่ากันหมดแล้วถูกไหมหนูก็มาดูที่ตัวเศษตัวเศษแต่ละตัวอันไหนน้อยสุดก็เริ่มเรียงก็จะได้ว่า2ส่วน3 5ส่วน6 1เศษ1ส่วน5และ1เศษ3ส่วน10ไป ข้อต่อไปเขาบอกว่าร้านเบเกอรี่ขาย เค้กเนี่ยเค้กช็อกโกแลตเนี่ยได้1เศษ6ส่วน10ก้อน เค้กบลูเบอร์รี่เนี่ยได้1เศษ1 1เศษ1ส่วน8ก้อน เค้กรสผลไม้รวมเนี่ยได้8ส่วน12ก้อนและเค้กรส เชอร์รี่เนี่ยได้1เศษ1ส่วน12ก้อนเขาให้ถามว่าอันไหนที่เราได้ มากที่สุด คอรนอหายังไงก็คือทำพวกนี้เป็นเศษเกินก่อนเนี่ย ทำ10 10คูณ1ได้10บวก6ก็เป็น16ส่วน10อันนี้ก็เหมือนกัน12คูณ1ได้12บวก1ก็เป็น13ส่วน12เพราะฉะนั้นหนูจะต้องไปหาคอรนอของ10 12 8คอรนอเนี่ยมันได้เท่ากับ120ดังนั้นหนูก็เอามาคูณ ทำยังไงให้ได้120ก็คือ10คูณกับ12ก็จะได้ข้อแรกอันนี้ก็เหมือนกัน12ก็คูณด้วย10เวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วน อ่ะพอหนูได้มาครบทั้ง4อันปุ๊บหนูก็ดูตัวส่วนมันเท่ากันยังถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วก็ทำไง เทียบที่ตัวเศษเศษแต่ละตัวเนี่ยเราก็จะได้ว่าอะไรอันดับ1ที่มากที่สุดก็คืออะไรเค้กช็อกโกแลตอันดับ2คือ เค้กบลูเบอรี่อันดับ3ก็คืออะไร เค้กเชอร์รี่และอันดับ4นั่นก็คือเค้กผลไม้ รวม ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ไปดู อ่ะอันนี้ก็คือทบทวนแล้วนักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดหนังสือเรียน หน้าที่53และก็56ได้ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันในเรื่องต่อไปนะคะ